สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับนี่ตอนนี้ก็โอ้โหเสริมมากนะพวกเราเพลียมากแล้วก็เพิ่งตื่นนะครับผมปอมพยายามกำลังนั่งไล่ตอบอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่โอนเงินค่าคอลลาเจนมาเนาะ
ใช่
คลายปอมมันค้าง 12,000 แชทเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะเว้ยแล้วก็ จะบอกอย่างนี้ก็คือว่า เดี๋ยวปอมอ่ะจะเอา รูป ที่เป็นเลขบัญชีปอมอ่ะ ขึ้นไว้ให้เลยในดิสไลน์นะครับเนาะเขาเรียกว่าอะไรโปรไฟล์อ่ะในดิสไลน์นี่แหละครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นไว้ให้เลยก็จะมีเลขบัญชี เลขก็คือชื่อของธนาคาร แล้วก็ชื่อปอมอะเนาะสิทธิพงษ์อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะบอกเพื่อนๆว่ายอด1กล่องเนี่ย รวมแล้วเนี่ยรวมค่าส่งแล้วคือ 1,550 บาท ดูรายละเอียดจากในคลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวมันจะบอกให้ถ้า2กล่องผมคิดแค่ 3,000 นะ2กล่อง 3,000 แล้วก็โปร 5D เนี่ย ยังแถมอยู่แต่รอบเนี้ยมีคอลลาเจน500กล่อง แต่โปร 5D เนี่ยแถมแค่200ชุด
ใช่
เนาะก็คือว่า รีบโอนแล้วกันใครที่อยากได้ครีม 5D ด้วย ในรอบนี้ก็คือรีบโอนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ส่งของวันที่ 25 26 เนี้ยครับ
อ่า
25 26 นี้ใครอยากได้ก็รีบโอนเลยนะครับถ้าแบบผมตอบช้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเอารูป เขาเรียกว่าไงอ่ะเอารูปไอ้ที่เป็นเลขบัญชีขึ้นให้ไว้บนโปรไฟล์ดิสไลน์อะเนาะ
ครับ
ดิสในไลน์แล้วก็ อะไรอีกอะพอโอนเสร็จแล้วรีบแจ้งปอมเลยไม่ใช่ว่าบางคนโอนตอนเที่ยงมาแจ้งปอมอีกวันหนึ่งตอนเช้ามันจะสับสนครับแล้วมันก็จะตกหล่นถ้าโอนเสร็จปุ๊บรีบแจ้งเลยแล้วก็ขอหน่อยขอชื่อที่อยู่
นะครับ
รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรให้ครบถ้วนเพราะบางคนน่ะส่งมาให้ปอมแล้วคือปอมไม่ได้มีลูกค้าคน2คน10คนเนาะมันมีแบบลูกค้าเยอะมากเลยตอนนี้นะครับก็เข้าใจปอมหน่อยเนาะช่วยรีบส่งแล้วก็ส่งให้ครบนะครับผมเบอร์เนี่ยสำคัญมากนะครับไปรษณีย์ไปส่งบางทีขาดเบอร์มันโทรถามไม่ได้ว่าแบบว่าบ้านหลังไหนบ้านหลังไหนบางทีผิดก็ต้องตีกลับคืนมาที่ปอมแล้วปอมก็ต้องไปส่งให้อีกรอบหนึ่งทีนี้ก็จะเป็นการล่าช้ามากก็จะรอของประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์เลยเนาะกว่าจะได้ก็นะ1กล่องเท่าไหร่ครับ
ใช่ 1,550 บาท
2กล่องเท่าไหร่ครับ
3,000 บาท
นี่โอ้โหแล้วก็ถ้าเอาเยอะกว่านี้นะครับ10กล่อง20กล่อง30กล่องก็ทักมาคุยหรือว่าโทรมาเลยก็ได้นะครับผมแล้วจะเอาไลน์ทิ้งไว้บนคลิปนี้แล้วก็เบอร์ทิ้งไว้บนคลิปนี้ให้นะครับผมโอเคนะครับอย่าลืมนะครับจะแถมเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็คือ200ชุดนี้จะแถมเป็นรอบสุดท้ายแล้วแล้วก็ใกล้หมดแล้วด้วยนะครับใครเห็นคลิปนี้ก็ รีบโอนได้เลยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ